ครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเด้อ ครับวันนี้ก็ได้มาอยู่ที่
เป็นว่าได้มาก
วัด วัดยอดรวยเนาะครับเนาะ
เกี่ยว
ได้มาขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อกัน
เกี่ยว เรียกไม่ก่อน
งามงามครับพี่น้องครับ
มันอยู่ที่ใส่บ่มีน้ำ
อันนี้คือปู่องค์ดำนะครับเด้อ
อ่า
ผู้ใดมักโชคมักลาภก็มาขอกับ หลวงปู่เพิ่นได้เด้อครับเด้อ ได้ตัวใดล่ะครับเนี่ย ได้ไป
ยังไม่ได้เลย
ยังบ่ทันได้เลยบ่ <laughs> เนี่ยครับมันก็มีชุดข้ามมาข้ามผู้ชุดบักพร้าวด้วยครับเด้อ มาให้กราบไหว้
น้องสุขีเล่นน้ำแล้วนะ
ไปเนาะไปได้ค่ะ ไปอีก
อืม
ไปอีกนั่งเรือเรือ
ไม่ติดธุระค่ะขึ้นไปเล่นน้ำตกคุณคุณไปทายตามถังคุณนะ
ผู้เดียวด้วย และกราบขอพรสวยๆได้ค่ะ
นี่ครับคือบรรยากาศ ข้างบนเด้อครับเด้อครับพี่น้อง
ใส่รองเท้าขึ้นไปด้วยค่ะ
ครับผู้คนมากราบไหว้นี่ก็หลายครับ
แต่คุณยายนี่คือปียากปวดมาอย่างปวดแข้งปวดขา
งามครับครับพี่น้อง
เป็นเป็นไปอยู่บ่เออคุณยายนี่เป็นไปอยู่
จ้ะได้สองทาง
เออ
ทางนั้นกับทางนี้
ขึ้นไปเบิ่ง หรือว่าจะไป อ่าเบิ่งวัดภูยอดรวยเป็นจังใดก็ย่างไปลินได้ถ้าบ่ย่างก็ขับรถออกไปเลี้ยวขวาค่ะ
บริการถ่ายภาพด่วนสวยๆแล้วจ้าใบละร้อยรอรับภาพได้เลยค่ะหานาที
จะไปพอวัดภูยอดรวยค่ะ ท่านพระตามค่ะขึ้นมาค่ะ
ถ่ายภาพที่ระลึกสวยๆไว้
ครับบ่าวเฉดจะพามาชมวิวครับฟังถึงนะครับเด้อ ครับบรรยากาศในวัดภูยอดรวยเด้อครับเด้อครับพี่น้อง
จำพรรษาอยู่ก็ทางล่างจ้า
ครับเพิ่นก็มีไม้ค้ำเพิ่นเฮ็ดหยังครับเนี่ยปริศนาธรรมบ่ ครับบรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่ครับทางขึ้น
ตั้งหิน
ตั้งหินเอาลองตั้งเบิ่ง ตั้งน้ำเพิ่นตัวหาหินมาตั้งตัว
หินแล้วมาตั้ง
ฮะ
หินมาตั้ง
นี่เด้ นี่เพิ่นครับเพิ่นพาตั้งหิน พอเสร็จก็สิได้ก่อน้ำเพิ่นแล้วบัดนี้ ตั้งทั้งเพิ่นได้อยู่เนาะ เอ้า
ฝนฟ้ามันตกมันก็เอาเอาหินเอาดินไป
ตั้งหิน
มาแบบลำบากเอาก็มาร่วมทำบุญนำกันค่ะ
อยู่บ่ล่ะ อยู่ได้ ครับบรรยากาศทางขึ้น
โอ้มันเรื่องมือ
ครับเป็น
จริง
เป็นหินก้อนใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
ๆต้องมีกับข้ามอยู่ตรง
หินก้อนใหญ่เลย ครับพาไปชมวิวฟังผลบ้างครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ ขอโศกขอลาบปูแล้วก็มาชมวิวข้างบน อืม โอ้มีสะพาน ครับโอ้จุดข้างบนจะมีสะพานนะครับพี่น้อง
โอ้ยย่างข้าม
อยู่นั่นข้ามได้บ่ข้ามบ่ได้ดอก
พุ่นเด้อยู่ชม
เพิ่นไม่ข้ามห้ามข้ามเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นบ่
แม่นครับทาง เอ่อหมุงหลวงปู่หมุงเฮาไปไหว้ว่างั้น
เพิ่นว่าห้ามข้ามบ่
แม่นห้ามข้าม
เอาทางพุ่นติ
โอ้ทั้งเพิ่นทั้งเป็นวัดเนาะ ครับบรรยากาศข้างบนยอดภูเขาด้วยนะครับพี่น้อง
น้ำ
ก็จะมีน้ำน้ำธรรมชาติด้วยเนาะ
ตะกี้ตะกี้น่าจะเป็นน้ำตก น่าจะเป็นน้ำตกเพิ่นมากั้นไว้ กั้นเฮ็ดไอ้ นี่นะองค์หลวงปู่ดำ
เฮ็ดเป็นไฟ
แม่น
ของหลวงปู่เนาะ
ตะกี้น่าจะเป็นธารน้ำธารน้ำตก
ครับแต่ละจุดมันก็มีสะพาน แล้วก็มีห้าวเหล็กเพื่อป้องกัน
น้ำก็น่าสิลึกเติบอยู่
อุบัติเหตุนะครับเด้อ ครับผู้ไปผู้มาผู้บ่ได้ระวังเนาะอาจจะตกลงไปครับ ทางวัดเพิ่นก็ได้เฮ็ดกันไว้ ขึ้นไปอยู่ว่าทางบน
ไป น้ำน่าจะลึกเติบอยู่
ข้างบนก็จะเป็นพระลานหินครับ พระลานหินขนาดใหญ่ได้ครับ จุดเช็คอินชมวิวก็มีนะครับเด้อพี่น้อง ได้บ่เนาะ อ๋อ มีคนในแรงเถอะ ครับก็มีจุดไหว้
เดี๋ยวเด้อยอดภู
ปู่องค์ดำนะครับเด้อ นะครับ แหล่งท่องเที่ยววังพญางูใหญ่ นาคราชองค์ดำ ครับเด้อขึ้นมาก็มาขอระฆังมันมา ขอระฆังใหญ่ครับพี่น้อง ชมวิวกัน ครับจุดชมวิวข้างบน ให้นักท่องเที่ยวเขามาชมวิวถ่ายรูปครับ หลังจากเขาได้ทำบุญกันแล้ว แล้วก็มีสะพานครับเชื่อมต่อไปตั้งแต่ แต่ละไอ้เฮิรนยังก็ หน้าผาเด้อครับเด้อ แต่ละผาแต่ละภูแต่ละหน่วยมันก็มีจุดเข้าไป บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชษมากอะ
เป็นนาผาบ่ครับ
บ่มีแดด บ่มีฝนปานใดครับบรรยากาศดี
ครับสูงแน่ครับสูงบอกพอดีพอดีครับ พอดีย่างครับ
ไก่เนาะ
บ่บ่บ่เลยครับผมจอดเลย
ครับ
จอดฟังคุณฟังวัดบ่ครับ
แม่จอดอะไรครับย่างขึ้นมาครับ
นักท่องเที่ยวมันก็ขึ้นมาเที่ยว
ฟังคุณฟังวัด
มากราบมาไหว้
นี่เป็นนาคราช
หลวงปู่นะครับเด้อ
จอดกับย่างขึ้นมาครับมุเจ้าจอดมาจอดพี่
ครับจอดทางนี้ครับลงนี่ครับไปเป็นเอ่อหลวงปู่องค์ดำ
มาก็มาเคาะระฆังนะครับเด้อ ดังก้อง <laughs> มาแต่ทางไหนเนาะครับนี่เนาะ
ยโสครับ
มาโอ้มาแต่ไกลตัวเนี่ย
ครับครับ
แต่ยโส
จากยโสธรอำเภอคำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้วมอมออุบลเฮานี่เนาะ
ครับผม
มาโซปีบ่ครับหรือเฮาก็มา
ตอน ผมมานี่ที่ที่สองเหรอครับ
อืม
ถือเลขถือเบอร์น้ำเพิ่นมาเนาะ
โอ้ย
ได้ได้ผู้เจ้าได้เท่าไหร่
<laughs> ผมจุดแม่บ้านเพิ่นเบิ่งอยู่ทางล่างหมดครับ
เดี๋ยวผ่านเพิ่นเบิ่งเลขอยู่ข้างหลัง
ก็อยากเบิ่งอยากถามเจ้าเนาะหาเจ้าให้โชคหาเจ้าได้บุญ
<laughs> ผมมาเฮาก็มาเทื่อแรกคือกันนี่ล่ะ
แม่แม่ทอดไปแม่ไปพูดได้มาปีก็ได้ครับ
ไปเอา ครับบรรยากาศทางลงนะครับเด้อพี่น้อง
มาอยู่บ้านไหน
บรรยากาศทางลง
จ้า
บ่
เห็ดป่าก็มีขาย
เออมีขาย
จ้าเฮ็ดเฮ็ดนะจ้าเฮ็ดนะจ้าถ้าเห็น
หน่อไม้ก็มีขาย
ก็ปู
เนี่ยจ้ากระปูก็มีนะ
ปูนาก็มี
กระปูยังพ่อเนี่ย
จ้า กระปูหน้าจ้า
ปูนา หอยหอม
กระปูนาหอยหอมนะครับเด้อพี่น้องเคยได้กินบ่
หอยหอม หอยหอม
เอาด้วยจ้า
หอยหอมปูยอดรวยครับ
โอ้ไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่พ่อนี่
หอยหอม เอาไปลวกคือหอยแครงนี่ครับ
อืม
หัวแย่งนะเฮ็ดน้ำ
เห็ดละโงกก็มีครับ
ถุงจักบาทครับพ่อนี่
หอยหอมถุงละร้อยเห็ดละโงกก็ถุงละร้อยครับ
อืมเห็ดก็ออกเด้อครับพี่น้องเห็ดก็มีหน่อไม้ก็มี
เออเห็ดกำลังสวยๆครับ เห็ดละโงกปูยอดรวยครับ
เห็ดละโงกครับอีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
ครับ
เก็บ
เอาเนี่ยค่ะ
เก็บมาสดๆเลยเนาะ
สด
จ้าโสจ้าจ้า
จากหลังภูยอดรวย
แม่เราปอกหน่อไม้อยู่ทางใน
จากล้างตู้แล้วจ้า
หน่อไม้มี
ครับ
ของธรรมชาติ
อาหารการกินก็มีครับพี่น้องอาหารป่าอาหารบ้าน ฝั่งนี้ก็มีกวาง ฝั่งนี้ก็มีหน่อไม้นะครับเด้อ หน่อไม้สมก็มีหน่อไม้ไร่ก็มี ยี่สิบบาทถุงบักใหญ่หนึ่ง ครับญาติโยมเพิ่นก็มาหลายเด้อครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดได้เลขดีทั้งเทิงก็มาซื้อรางวัลนำเพิ่นวันหกตัวร้อยบ่พอ
หกตัวร้อยครับ
ตัวละเนาะหกตัวร้อย
ครับ
พอฟังแล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
<laughs>